มีคนหนีบอก
เราอยู่ช่องทำลาย channel นะครับผม
แล้วจะอัดวิดีโอไว้ก่อน
ตอนนี้มาเล่น mage 5นะครับ
ไม่ มีคนหนี
แล้วจะอัดวิดีโอไว้ก่อน
ไม่ อัดอะไร
แล้วเปิดใจตัวเอง
อ่า
เดี๋ยว เปิดโน้ตบุ๊ก
Choose your lane.
mage 5นะครับทุกคนว่าผมจะไหวเป้า
ถึงตาคุณแบนแล้ว
เลกเตอร์
ครับเพิ่งเมื่อไหร่
อะไร อุ้ย
<laughs> มั่นใจนะครับ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เดี๋ยว
ไม่ตกใจ ไหนบอกว่าไปกินหมูกระทะ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
เอา mage 5มาเลยครับผม
ค่ะ
เป็นหมีที่น่ารักเนอะ ว่าไหม
<laughs>
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ข้าวเลย ตอนแรกหนูจะลดความอ้วน เออเนาะ พี่จะหัวเราะ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
เอาอะไรลดอ้วนแล้วพี่จะอยู่ โอ้ยยังไม่มีเพื่อนอีกกว่าหนูจะลดถึงที่เนาะหนูก็กลับมา
<laughs>
อีกตัวโต
ต้อง
เอาอะไร
เกมนี้ต้องมีเอลินมา carry ให้นะครับ
การเดียวเด้อ ได้ค่ะไม่เป็นไร
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ทำไมเสียงแผ่วเบา
เค็ม
ผมว่าฝั่งนั้นไม่ค่อยสยองนะ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
เออมา ไม่เผ็ดมาก เดี๋ยวพี่นะ ที่บ้านพี่นะ
ไม่เป็นไรครับถึงไม่มี
เขาไปกินข้าว
อีลินเราก็ mage 3นะ
โอ้ยก็กินก่อนกลับบ้านแล้วอ่ะ
ผมว่าผมไหวนะครับ
เหลืออีก 10 วินาที
เดี๋ยวก็มีนิ้วชี้คืออะไร
ไม่ได้มอง
วะ <laughs> น้ำชอบอ่ะคำถามเมื่อกี้
ผมเล่นลูกรักตัวเองนะครับ คีร่านะครับผม นานมากนะครับที่ทำคลิปแบบนี้นะแต่ว่าฝั่งเกมนี้น่าจะตึงอยู่
ดังขนาดนี้
ระดับแรงคอมนะครับผม
พูดดังขนาดนี้
อย่าเล่นให้เต็มที่นะ อยู่เลเวลซีแล้วแรงคอมก็ไป คณามมือผมว่าผมเป็นผู้เล่นระดับแรง
แล้ว
คอนคอมนะครับผม
อะไรช่องสาม น่าลงให้หน่อยดิ วะ น้องทำไม่เป็น ไปเยี่ยมบ้านเด็กมา
อันนี้ขึ้นไม่ได้เพราะผมลดดาวตัวเองมานะทุกคน
ก็นี่แหละกูเยอะมากนะ
เยอะมากเลยอะไรไปซีละ
คือลด ความจริงผมขึ้นคอมต้นซีซั่นแล้วเดี๋ยวผมลด
วันห้า ไม่เห็นไปชม
ผม ลดดาวอะ
แรงมาก
ไปเติมแต่ เสาลาน พวกนี้ลาลาตั้งแต่วันนี้ค่ะ
พรุ่งนี้ก็จะไม่มีครู2/4ไปนั่ง
พูด ขอให้วันไปยืนไปนั่ง
ฝากด้วยนะคะ
ยินดีต้อนรับสู่
เป็นครูประจำชั้น 2/4
ROV
เขาลงตัวอย่าง
คีล่าเป็นตัวละครที่ฟาร์มนะครับ ฟาร์มเรื่อยๆนะ
รูไปด้วยกัน
ฟาร์มนะ เห็นมงไฟก็เข้าไปเติมนะครับผม
แล้วไป นะ ก็ดีในเมดแล้วไง
จะ
คิดถึง
คีล่าเป็นตัวละครที่ฟาร์มช้าแต่ว่า
กลิ่นอาย ของแม่จังเลย
ตัวละครที่โหดมากนะครับตัว
ใครเล่นไวโออ่ะ
meta rank คอกอเรียนะ เราพยายามฟาร์มนะครับผม
สาวเล่นไวโออ่ะ สาวเล่นเมด
ฟาร์มให้เกิดเลยครับเกมนี้
ขอกอดหน่อย
ฟาร์มเรื่อยๆนะทุกคนนะ
แล้วก็เดินกลับบ้านเลย
อย่าไปฟังหูปลาหมาปลาไก่นะทุกคนนะ
เก็บ
ไม่เป็นไร
เป็นของข้า
ไม่นะ
ฟาร์มเรื่อยๆครับถ้าไม่เห็นวงไฟอย่าเพิ่ง
เลิก
อืม
เข้านะครับผมเราเวล4นะ
ช้าอยู่เลยลูกเป็นอาชีพนี้
ขอกอดหน่อย
ความวุ่นวาย
เกมนี้
ก็พอกันแหละ
ควรออก
คิดถึง กลิ่นอาย
รองเท้าต้าน CC นะครับ
แม่จังเลย
เพราะฝั่งนั้นมีแวน
เปิดเพลงอะไร
ไม่เข้ากับเฟซเลยเฮ้ยรู้แล้วทำ ฟิวทะเล
เราได้คิวนะ ความจริงอ่ะต้องเปลี่ยน
ที่ใส่ชุดว่ายน้ำแล้วมาที่ playlist
ให้เราเรียนมา offlane นะครับ
มีต้นมะพร้าว
รู้สึกว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจาก
ค่อยเหมาะสมนะ
อะไรนะ
นี้
ทำสิ
เปล่านั่นแหละไม่ได้ตี
เพราะว่าเราไหวนะครับ
ไม่ว่าเผา
ไม่ ข้า
ได้นะครับผม แค่1คิวมาประดับนะครับผม
You have defeated an enemy.
เราควรเอา dark ต่อนะครับฝั่งนั้นได้ มังกรแล้ว
ท่านคือคนที่พิเศษที่สุดของ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ได้อะไรก็ต้องได้
สองบอกสองบอก
เราเมดป่าได้นะครับยิ่งเมดป่าได้ยิ่งดีนะ
สองบอกว่าผาไม่เล่นเมนอะ
เราเล่นป่าเราต้องระแวงนะครับเพราะเราเมดป่าฝั่งตรงข้ามนะ
ถ้าเราไม่โดน
อย่าคิดจะไปไหน
หัวเพื่อนพี่บอกว่า
ทำไมถึงไม่สบาย
เราพยายามรับเว็บ
แอปใช่ไหม
กลางนะครับ
ต่อ
เราไม่น่าได้นะเพราะ damage เรายังไม่พอถึงขนาดนั้นนะ
อ๋อขอบคุณ
เราช่วย
เกิดอะไรขึ้นกับ
สำหรับ
offlane
คนที่มายุ่ง
ดอกกุหลาบ 10
ดีกว่าว่า offlane
ระหว่างข้า
ดอก
เราเป็น
กับเซฟิร่างั้นเหรอ
ขี้นะครับผม
ข้าฆ่าทิ้งไปหมดแล้วล่ะ
แรกอะไร
มันก็ทำแบบนี้แหละมันบอกว่าแต่เห็นคนหล่อมันก็
เบอร์หนึ่งไง
ไหวนะครับ
แบบ
โหลดแล้วนะโหลดแล้วนะ
กำลังไปหา
โหลดนะ
แล้วทำไมไม่ใส่เสื้อ90 ปีล่ะ
โหลดนะครับ
ว่าจะมาหลับ
เราพยายามบอกนะแล้วพอเราเก็บนะ
ไม่รู้ แต่ว่าเลิกกัน เลิกกันเลิกใส่
อันไหนตัวจริงกันนะ
ก็ต้องตามครับเราเก็บนะ เราฟาร์มต่อเลย ถ้าเราไม่ฟาร์มตรงนี้เดี๋ยวเงินตามฝั่งตรงข้ามนะ
ผอมา ผอมาพบครูสอง
ถ้าใน
ถอย
ตายนะครับผม ถึงตายเพราะถ้าเราตายปุ๊บฝั่งนั้นได้เงินให้เราหา
อยากรู้จังว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้
carry
กูไปดูไม่ได้หรอกไม่ให้ความอยู่
offlane ละรอบนะครับผม เราไม่ต้องจำเป็นช่วยขนาดนั้นนะครับ ทำฟาร์มไปครับผมมีหน้าที่ฟาร์มก็คือฟาร์มนะครับ
เอา
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลัง
เออ
เราเรียกเราตึงจัดนะ
ถูกส่งออกไป
แต่ผมกดมากับสตรีมเมอร์นะครับผม
คิดถึง Enemy double kill.
เราสู้ได้นะว่าฝั่งนั้นเป็นบัตเตอร์ไฟ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ต้นเกมก็ไม่มีอะไรมากครับการเดินเกมของ ซื้อรองเท้ามาก่อนนะครับ
ท่านคือคนที่พิเศษที่สุดของข้า
เอา อะไรบ้าง
รองเท้าต้านซีซีนะ จะคุ้มกว่านะ
ขอกอดหน่อย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เพราะมันยังไม่ไฟครับ
เพลงอะไรอ่ะแต่ร้องได้
4 นาทีแล้วนะ
ไม่ต้อง
4 นาทีเราเอาฟ้าแล้วเรารอให้เพื่อนเปิดนะครับ
Sorry. เจ้าซ่อนนะ
ไม่หรอกส่งเลย
เดี๋ยวข้าหา
เราควรเข้าจังหวะ2นะ
ติดแบบ
อันไหนตัวจริงกันนะ
เราพยายามจอดนะครับผม
ขอกอดหน่อย
เมดป่าฝั่งข้ามได้เยอะยิ่งดีนะกีฬา
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เราพยายามอย่า เล่นให้สมเม็ดนะครับผม
นางก็
กำลังไปหานะ
แล้วผัดความแต่
เราตายนะครับ
Have been defeated.
ไม่กล้า
Enemy has been
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ถึงเราตายเราก็ได้เปรียบนะ คือเงินเรานำป่าฝั่งตรงข้ามนะครับผม เล่นคีราที่ดีพยายามนำ ในป่านะครับทุกตัวเลยครับเงินต้องนำนะ
เออยัง ย้ำเลย
เกิดอะไรขึ้นกับคนที่มายุ่งระหว่างข้ากับเซฟิร่างั้นเหรอ
มีหน้าที่ฟาร์มเรา ฟาร์มเสร็จเราขึ้นไปเอามังกรนะครับ
ข้าทิ้งไปหมดแล้วล่ะ
เราต้องช่วยไฟท์ก่อนนะ
แล้วค่ะ
Your team has destroyed a tower.
เจ้าซ่อนนะ ข้าหา
ไม่จริงตอนนั้นยังตั้ง
Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy.
เรา เลือกตัวเลือดน้อยก่อนนะครับ
ใจง่าย
จะได้ฆ่านะครับ
ชีวิตแล้วปีที่ขับ
Onslaught.
อืม
Double kill.
ใช่ทำสวย
ย่า เป็นของข้า
ครับจริงๆไวโอทำสวยนะ
งาน
เราพยายามฟาร์มนะผม
อย่าคิดจะไปไหน
เราเลือกไปสู้เราอย่า ไปเพื่อนตายเลยครับ
An ally has been defeated.
เราอย่าเพิ่งตายนะครับ
ว่ามันต้อง
ถ้าไปช่วยเราก็ตายนะ
จะเริ่ม
เดี๋ยวเจอผัดผักบุ้ง ของสมศรีพรุ่งนี้
Your team has destroyed a tower.
พยายามหาเงินบู๊สู้นะครับผม
อา
An enemy has been defeated.
เกมนี้
An ally has been defeated.
ห้ามไปเสียนะ
An enemy has been defeated.
ไม่น่า
เกมนี้ผมแทบไม่ทำอะไรเลยนะครับผม
มันจะกิน
ไปโอเป็นงานนะ
เท่าไหร่
น้ำเย็นกัน นี่ แต่พี่กับพี่เขาไม่ชอบ ไก่ทอด
แกคิดจะไปไหน
มันสบาย พอเปิดไว้ ทำงาน
มาหลอดหน้าโดนนะครับ
ไม่ต้องตกใจ
ทำเราก็ต้อง ฟาร์มแล้วก็ลงนะครับ
ท่านคือคนที่พิเศษที่สุดของข้า
ไม่ได้
ว่า
แล้ว เออมัน คุยกับแม่ เรียนมันก็ไม่ได้เป็น
เนี่ยฟาร์มไม่ครบนะครับผม
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เซฟิร่า เป็นของข้า
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มีไฟนะ
An ally has been defeated.
เราควรเข้าไปเติมนะ
Your tower has been destroyed.
แครี่โดนนะครับ เราโดดเอาแครี่นะครับ
ไปไหน
You have defeated an enemy. Double kill.
เห็นไหมครับการเล่นกีฬาไม่ยากนะทุกคนนะ
ไม่เชื่อ
Dominating.
เห็นไหมเราชนะละ
An enemy has been defeated.
เราชนะไปนะผม
Your team has destroyed a tower.
ต้องมีมูล
เกิดอะไรขึ้นกับคนที่มายุ่งระหว่างข้ากับเซฟิร่างั้นเหรอ ข้าทิ้งไปหมดแล้ว
อยู่แค่ตรงนี้
เราเปิดมังกรดีกว่าครับเราว่าเราคุ้มนะเปิดมังกรนะ
ขอกาดหน่อย
เราพยายามเก็บออบเจกต์ได้ทุกออบเจกต์
ในเกม
จะดีกว่านะครับทุกคนนะ
กลิ่นอายของแม่เธอ
An enemy has been defeated.
เอาไหม เอาไหม กินก่อนกินก่อนจะไปเยี่ยมเด็กอ่ะ
เรา
อย่ามาพูดกัน
มันจะมีไฟนะครับ
หมด ที่ยิม
Ultimate.
เจ้าซ่อนนะ
เราไปทันนะเราไปทันนะ
เดี๋ยวข้า
มาหลอดโหลดแล้วนะครับ
อุ้ยโอ๊ะโอ๊ะ
Onslaught.
กันนะ
เราได้นะ
มันเกินอ่ะ
Your team has destroyed a tower.
ขอกอดหน่อย
Shut down.
กำลังไปหา
Bloodbath. An ally has been defeated.
เรากลับดีกว่า
กอดหน่อย
เอาว่าอะไรอยู่ที่เดียวกันเหรอ
อันไหนตัวจริงกันนะ
อะไรนะกินเลย
ไม่ต้องตกใจ
วันนี้กินแบบ
เล่นป่าเราพยายามให้รวยนะ
เซฟีร่าเป็นของข้า
ปวดที่เรา
แต่นี้เราก็ได้เอ็มนะ
Onslaught.
อันไหนตัวจริงกันนะ
Double kill.
เจ้าซ่อนนะ
แวนอยู่แถวๆนี้
ข้าหา ขอกอดหน่อย
Dominating. Shut down.
มีเมนูผัดไทย
ได้นะครับทุกคน
กินหมดแน่นอน
ยังไงต้องชนะนะครับ
อย่าวิ่งหนีข้านะ
ดีแล้วเท่ากับ พอเหลือ แล้วเอาไปแช่ในตู้เย็นข้างล่างอะ
Shut down.
เหลือประมาณ4 ชิ้นบอก
An enemy has been
เสียดายกันเลย
ผมว่าผมไหวนะ
defeated. An enemy has
มันมี มะนาวแล้วแบบ
ผมไปปิด
been defeated.
มันจืดหรือเปล่า
ยากได้นะครับ
An enemy has been defeated.
ใจอ่ะ จืดๆแหละ ไม่รู้แหละบอกนางว่าพี่ไม่ปรุงแล้วนะ <laughs> พี่มีอารมณ์
ไม่ต้องตกใจ
สกินนี้มีสกินมอเตอร์คาร์
แต่พี่อ่านพี่ก็ไม่ได้อะไรหรอก พี่ก็เฉย
เลิกเล่าเรา ครับ
เพราะว่าไม่
Your team has destroyed a tower.
ได้เห็นที่คนอื่นเขาเมนไง
กอดหน่อย
เห็นแค่แบบก็ไม่ได้
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill.
ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องทำลาย channel นะครับให้เป็นกำลังใจให้เราต่อไปนะครับนะ
ใช่ไหม ไม่ แล้วทำไม
ขอบคุณครับ
เขาไม่โพสตั้งแต่เมื่อวานแล้วทำไมเขา
จบไปนะครับวิธีการสอนเล่นคีล่านะครับผม
แต่ตอน เขามารับลูกเขาด้วยไงลูกเขา